Welcome to Samphrao, Udon Thani. I'm here in the barbecue restaurant, and many people sit and eat already. It's very, very delicious restaurant with the barbecue. But I will go behind the restaurant because today I have to show the real effect on PURE, the good PURE. This one is what we use for make this one clean in the barbecue shop. And เป็นยังไงครับ
ใช้ดีมากค่ะตัวนี้
ล้าง ใช้ของตัวนี้ดีไหมครับ
ดีค่ะ
มันเป็นยังไง
กัด
ออกง่าย
มันกัดง่ายมากออกง่ายมากค่ะตัวนี้
กัดง่าย แล้วก็เป็นของไม่มีสารพิษ
ใช่ค่ะไม่มีสารเคมี
ตัวนี้มันเป็น ไม่มีสารเคมี
ใช่
ล้างง่ายใช่ไหมครับ
ล้างง่ายมากค่ะแช่แค่หนึ่งคืนค่ะตัวนี้
อ๋อเหรอ
ใช่
หมายถึงเอาตัวนี้
ใช่ค่ะใช้ตัวนี้
มาใส่น้ำ
แค่หนึ่งช้อน
หนึ่งช้อนต่อหนึ่งน้ำใช้
หนึ่งกะละมัง
หนึ่งกะละมังอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ค่ะ
ว้าว แล้วก็แช่คืนหนึ่ง
แช่คืนหนึ่งค่ะ
แล้วก็ออกมาเช็ดมันก็ออกเลย
ใช่ค่ะ
ว้าวสุดยอดเนาะ
ไหม้แค่ไหนก็ออกค่ะตัวนี้
ไม่แค่ไหนแค่ไหนไม่มากไม่น้อยออกหมดเลย
ใช่
PURE ดูนี่มาจากนิ้วนะครับ พี่นิ้วขอบคุณมากครับที่มาเสนอของ PURE ให้ร้านเราที่สำพร้าวบาร์บีคิวที่สำพร้าวเอามาใช้ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ